ขอโทษแต่ผมไม่ผิด
เฮ้ยนี่ไง
น้องอ้าวโอเค
เนี่ยความเป็นจริงเห็นไหม ไม่รู้อ่ะไม่รู้หน่วยมันอะไรอุ้ยแต่ก็โชคดีอยู่นะ
หนู
เอ๊ะทำไมมืดอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครตีอะไรหนูอีก ไม่เงย
นี่พี่ช่วยหนูอะเนี่ย
โหลดเล่น โหลดเล่นจากไหนคะลองโหลดคือโอ๊ย
เฮ้ยมีดินด้วย
อุ้ย <laughs> หัวแตก
หนู นี่ไง
เราสร้างบล็อกเป็นสองมันเป็นสองท่อนเลยในวันนั้นอะ
หนูเหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะผมเหนื่อยครับผมเหนื่อย
มันต้องคูณเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ
ทำไมหีบมันถึงไม่เต็มช่องเนี่ย
คือว่านะบล็อกไม่งมีเป็นร้อย
อะไรอ่ะ กลัวกลัวไม่เห็นน่ากลัวเลยไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
มันมีแค่จุดเดียว
มอดนี้เป็นมอดง่ายๆมอด
ที่มัน หนูก็เลยเอ๊ะจากการสร้างบ้านเป็นการทำฟาร์มแทน
เสียงอะไร ตกไปอีกแล้วเหรอ
โกโจซาโตรุสวัสดีค่ะ
<laughs> 弱いもん。
โดนสักตุ้ม
โอ๊ย
เสียแต่
ไว้ ของกรรมการ โอ๊ย พี่นุเม่หนูโดนพี่วินทำร้ายอ่ะ